สวัสดีครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมจะ มาแนะนำนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับท่านที่มีเด็กนะครับเด็กเล็กเด็กกำลังซน ที่นั่งรถไปไหนมาไหนกับเราเนี่ย เราจะให้นั่งข้างหลังใช่ไหมฮะ บางทีเด็กบางคนเนี่ย ก็คือจะมีความซุกซนตามภาษาเด็กนะครับ บางทีก็จะมาดึงประตูเล่นอย่างเงี้ย มันก็เสี่ยงอันตรายนะครับ กับการที่จะล่วงหล่นตกรถก็เคยมี กรณีเด็กตกรถจากประตูหลังมาแล้วนะครับ ทั้งบ้านเราทั้งต่างประเทศนะครับ ก็สำหรับท่านยังไม่รู้นะครับ ประตูหลังเนี่ยมันสามารถ ล็อกได้นะครับล็อกได้ไม่ความหมายของล็อกได้เนี่ยไม่ได้หมายถึงล็อกแบบนี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงล็อกแบบนี้นะฮะ คือล็อก ไม่ให้คนจากข้างในเปิดออกไปข้างนอกได้นะครับ ในความหมายที่นี่คือว่า กันเด็กนะครับ กันเด็กเวลาเล่นกันเวลา นั่งรถไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ กันเด็กไปเปิดเล่นอะไรอย่างเงี้ย อย่างตรงนี้นะครับอันนี้คือบานประตูหลังนะครับรถเก๋งนะครับจะมีแทบทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับจะมีเฉพาะบานประตูหลังนะครับสำหรับรถที่เป็น4ประตูนะครับ บานประตูหลังนะครับ จะมีระบบนี้มาให้จากโรงงานมีแทบทุกรุ่น ท่านผู้ใช้รถบางคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับยังไม่ทราบ ว่ามันใช้งานยังไงมีไว้ทำไมนะครับอย่าง ตรงนี้คือปกติเนี่ยเราล็อกรถปกตินะครับตัวนี้มือตัวนี้ก็จะเปิดไม่ได้ อย่างเราเปิดอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยประตูจะเปิดไม่ออก เราต้องปลดล็อกปุ๊บอย่างเงี้ย ประตูถึงจะเปิดออกแต่เนี่ย เปิดไม่ออก ก็คือว่าตอนนี้ผมอยู่ในรถนะครับก็คือความหมายคือว่าการเด็กที่อยู่ในรถการคนที่อยู่ในรถเนี่ยเปิด ขณะที่รถวิ่งนะครับ เปิดออกไปข้างนอกขณะที่รถวิ่งซึ่งทำให้เกิดอันตรายนะครับ อย่างเงี้ยผมปลดล็อกละเปิดไม่ออก จะเปิดได้ เฉพาะเปิดจากข้างนอกนะครับ กรณีที่ปลดล็อกรถแล้วนะครับอย่างนี้ จะเปิดได้เฉพาะที่เปิดจากข้างนอกอย่างเงี้ยผมจะเอื้อมมือเปิดข้างนอก แบบเนี้ยนะครับคือเปิดได้นะครับ ปิดก็ปิดปกตินะครับแต่จะเปิดจากข้างในไม่ได้นะครับ จะเปิดจากข้างนอกได้อย่างเดียว นะครับ ทีนี้มาดูว่า ระบบนี้มันใช้งานยังไงนะครับ เนี่ย นะครับ จะเปิดจากข้างในไม่ได้นะครับ เปิดจากข้างนอกได้อย่างเดียวนะครับ เปิดจากข้างนอกได้อย่างเดียวอันนี้ ใช้งานยังไงนะครับให้เรามาดูที่บานประตูครับเปิดประตูออกมานะครับ แล้วเรามาดูระหว่าง เนี่ยครับ ระบบนี้มันจะอยู่ช่วงนี้นะครับช่วงด้านหลังของประตูนะครับ ให้สังเกตนะครับ นะครับ ตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็น สวิตช์ไม่ใช่สวิตช์ครับเป็นกลไกปรับขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยปรับขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ มันจะมีรูปลูกศรนะครับตรงเนี้ยแต่บางรุ่นก็จะสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับ จะมีรูปลูกศรว่าชี้ลงมาจะมีรูปเด็กอยู่นะครับ ไอเนี่ย ตรงนี้ถึงว่าถ้าเราปรับขึ้นไปฟึบอย่างเงี้ย ผมปรับขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ผมจะปิดประตู แล้วนะครับ สมมุติเราล็อกรถแบบนี้ล็อกรถนะครับ เปิดจากข้างในไม่ออกนะครับ ปลดล็อก เปิดจากข้างในออกนะครับคือถ้าเรา ไม่ได้ไปตั้งตรงปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเนี้ย มันจะมืดนิดนึงนะฮะมันจะออกสีดำๆมันจะไม่ค่อยชัดนิดเท่าไหร่ ถ้าเราปรับปุ่มนี้ให้เป็นปกติเนี่ย จะเปิดได้ทั้งข้างนอกทั้งข้างในนะครับแต่ข้างในจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเราปลดล็อกแบบนี้นะฮะ เนี่ย ปลดล็อกแบบนี้ไอ้นี่คือล็อกจะเปิดจากข้างในไม่ได้ ปลดล็อกก็จะเปิดจากข้างในได้แต่ถ้า เราปรับตัวนี้ลงอย่างเงี้ยฮะเป็นเดือยเล็กๆครับใช้มือปรับได้ เราดันลงล่างอย่างเงี้ย เราปิดประตูเข้ามา ล็อกนะครับ เปิดไม่ออกนะครับ ปลดล็อก แล้วนะครับ ก็เปิดไม่ออกนะครับ ไอ้นี่เรียกว่า ประตูกันเด็กนะครับ ก็ต้องเปิดจากข้างนอกเท่านั้นนะครับถึงจะเปิดออก เปิดจากข้างนอกนะครับ ก็เรามาปรับให้เป็นปกติเหมือนเดิม ตัวนี้นะครับดันขึ้นเป็นปกตินะครับรถจะมีแทบทุกรุ่นนะครับ ปิดเข้ามาตอนนี้เป็นปกตินะครับ เปิดจากข้างในออกนะครับ ล็อก เปิดไม่ออกนะครับ ปลดล็อก เปิดออก อันนี้ บางคนนะครับเคยมีกรณีลูกค้าเข้ามานะครับ ลูกค้าเข้ามาแล้วบอกว่า ประตูรถเปิดจากข้างในไม่ได้นะครับ ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่รู้จริงๆนะครับว่า มันมีระบบพวกนี้นะครับบางทีนะครับด้วยความที่ว่า มันเป็นเดือยนะครับเป็นเดือยติ่งๆออกมาตรงเนี้ย เป็นเดือยออกมานะครับเดือยโผล่มาประมาณนี้นะครับ นิดเดียว บางทีเราขึ้นลงรถอย่างเงี้ยฮะ ขึ้นลงรถอย่างเงี้ย บางทีกระเป๋า กางเกงกระโปรงอะไรพวกเนี้ย บางทีขึ้นลงหรือเอาของมันไปโดนมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แข็งมากนะครับมันสามารถแบบโยกได้เบาๆเลยนะครับ บางทีกระเป๋ากางเกงหรือตัวเราเนี่ยไปโดนมันลงปั๊บอย่างเงี้ย บางคนไม่รู้นะครับไม่สังเกต มันก็จะเปิดจากข้างในไม่ได้นะครับแต่ความหมายหลักๆของการทำระบบนี้มาคือเอาไว้กันเด็กนะครับ กันเด็กที่อยู่ในวัยกำลังดื้อกำลังซนอาจจะมีเด็ก 2-3 คนอยู่หลังรถอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่นั่งข้างหน้าอาจจะเล่นกันซุกซนไป ดึงตัวนี้เล่นไปปลดล็อกนะครับแล้วก็ดึงไว้เล่นประตูก็เปิดออกมานะครับอาจจะหล่นร่วงรถได้นะครับ ก็สำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับลองไปสังเกตรถที่บ้านของท่านนะครับมีทุกรุ่นครับ อาจจะหน้าตาไม่เหมือนกันแต่มีทุกรุ่นนะครับ ลองสังเกตดูครับจะเป็นเดือยเล็กๆนะครับบางรุ่นก็อาจจะเป็น กลมๆใช้ ไขควงแบนหรืออะไรเป็นแบนนะครับปรับหมุนแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับสวิตช์กดแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ยังไม่ทราบนะครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วก็ฝากแชร์ไปให้คนที่ยังไม่รู้นะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ